มาถึงเรื่องราวนี้ค่ะ ก็เป็นทางเกาหลีบ้างนะคะ ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง วาย จี เนี่ยมีการวางโปรเจกต์จะปล่อยเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ออกมาค่ะ หลังจากที่มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาเป็นระลอกก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับการเตรียมเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่าย วาย จี Entertainment ต้นสังกัดที่ปลุกปั้นวง ทเวนตี้วัน แล้วก็ BLACKPINK ออกมาล่าสุดสำนักข่าวโอเซนของเกาหลีใต้ค่ะ ได้ตีข่าวว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จากค่าย วาย จี มาแน่ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ณ เวลานี้นะคะข่าวบอกว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อวงและจำนวนสมาชิกวง แต่ที่แน่ๆก็จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในสไตล์ของค่าย วาย จี ที่ครบเครื่องเรื่องสวยเผ็ดดุแบบที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ข่าวล่าสุดนี้ออกมานะครับ ก็มีแหล่งข่าวจากในค่าย วาย จี Entertainment ยืนยันว่าเป็นความจริง ที่ทางค่ายกำลังจะเปิดตัว Girl Group วงใหม่ และหากว่าเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จริงๆ พวกเธอก็จะถือว่าเป็น Girl Group วงแรกในปีในรอบ ห้า ปีของค่าย วาย จี นับตั้งแต่วง BLACKPINK ที่เดบิวต์เมื่อปี สองพันสิบหก ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ งานนี้กระแสตอบรับมีทั้งบวกและลบครับ เพราะถึงแม้ว่าแฟนๆค่าย วาย จี จะตื่นเต้นดีใจกับวงน้องใหม่ที่กำลังจะมา แต่ก็ไม่อยากให้เกิดกรณีเดบิวต์วงใหม่แล้วลืมวงเก่า
เนาะแล้วที่สำคัญผลงานเดี่ยวของ
ลิซ่าใช่ไหมฮะ
ใช่ลิซ่าแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะซูอะไรนะ
อาจีซูใช่ไหมครับ
อ่า ก็ก็ยังไม่ยังไม่ออกมาเราเราก็อ่ยากให้แบบอืมให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนึง
ใช แฟนคลับเขาก็กลัวว่าจะแบบว่าไปทับซ้อนกันอะไรอย่างนี้ใช่ถูกต้องครับ
แล้วเงียบอืม ค่ะ